ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย เป็นจังไดพี่น้อง มีโชคมีหมานบ่เลขนี่ก็เล่นยากยากเนาะพี่น้องเนาะ ตามบ่ทันเลย เลขนี่ก็จักว่าออกจังไดเนาะพี่น้องบ่เป็นตาออกก็ออกบ่เป็นตามาก็มาโอ้เลขบ่งามให้ตามนำบ่ทันเลย ดักทางหนึ่งก็ไปทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจั่งใดจั่งสิตามทันมันพี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิเอาให้มันได้จักงวดโอ้ยว่ามันพ้อไว้เนาะพี่น้องวังยานี่ ว่ามันคักแล้วว่ามันพ้อไว้พุ่นละโดดซักใส่โอ้ยหงายท้องแล้วพี่น้องเนาะซื้อศูนย์สามซื้อศูนย์ห้าซื้อศูนย์เจ็ดข้ามไปศูนย์หกโอ้ยเป็นแนวใดน้อเอาบ่ได้จักเทื่อศูนย์หกก็ว่าเลขบ่มักบ่น่าสิมาดันมันมาเนาะพี่น้องเนาะเออเฮ็ดจั่งใดกับมันเนี่ยออกปองขาดจนได้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ล็อกหนีคักหนีแน่เนาะพี่น้องพี่น้องว่ามันล็อกบ่ผู้ใดว่าบ่ล็อกบ่เชื่อดอกล็อกคักคักเลขคำนวณนี่คำนวณแล้วคำนวณอีกบ่เข้าออกปองขาดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยตายตายตายเฮ็ดจั่งใดก็คิดว่าอยู่มันคือดังคักแท้มาซนคักแท้ต่างคนต่างมามาซนกันคักว่าแล้วคันมันดังคักๆนี่มันบ่ออกเขาเอาหนีก็จั่งว่าว่าอยู่โอ้ยเนาะว่ามันเฮ็ดไว้ว่ามันพ้อไว้พู้นเดะพี่น้องบางอย่างนี่ว่ามันคักคักพู้นเดะโดดซักใส่โอ้ยตายเขะขี้หรี่โอ้แต่ว่ามันก็ดีอันหนึ่งว่าเลขวิ่งบ่บ่ตายจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เข้าตัวหนึ่งจนได้เลขวิ่ง เข้าศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้อง งวดหน้านี่อะ ระวังเลขบ่งาม มันมักสิเอาเลขบ่งามน่ะมาออกพี่น้อง เฮาอย่ามองข้ามเลขบ่งามได้เทื่อหน้าเลขงามๆเนี่ยมันบ่ออกพี่น้อง จำไว้ดีๆโลด เลขที่มันงามๆมันบ่เข้าพี่น้อง เขาก็สิ สังเกต เฮาคือกันเลยล่ะว่า เลขงามๆนี่ ออกไป เขาก็ ถูกหลาย เขาก็บ่ให้ออก เขาให้ออกเลขบ่งาม บัดนี้ผู้ซื้อนี่ก็ ซื้อเลขงามๆเลขบ่งาม มองข้ามจังซี้นะ เขาอ่านใจคนออกพี่น้อง เอ่อจังว่าเฮาสิดักทางมันได้จั่งใดพี่น้อง ดังคักดังแน่เนาะดังเจ็ดบ่มาเลยพี่น้อง โอ้ยจังว่าเจ็ดเขาเอาไปพักไว้แล้วบ่จังว่า เขาเอาไปพักแล้วพักเมื่อยแล้วมันมันมาตลอดพักไว้ แต่ว่างวดนี้สังเกต ว่า พี่น้องสังเกตเด้อเลข มันสิเป็นเลขบ่งามดอกงวดนี้ก็ได้ มันสิมันสิเอา มันสิเอาศูนย์เด้ มันสิเอาศูนย์มาแทน งวดนี้ก็คิดว่าศูนย์อีกอะ เฮ็ดไปไสก็มีแต่ศูนย์ ระวังศูนย์นะพี่น้องเด้อ อันนี้ จักสิแม่นบ่แม่นแต่ว่า เฮ็ดออกมานี่ติดศูนย์ทุกสูตร ให้พิจารณาเอาเป็นพิเศษจักหน่อย บ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังก็เปรียบเทียบว่า เลข ผู้นั้นผู้นี้ แต่ว่าคันมันชนกันหลายก็ซื้อยากพี่น้องเว้าแล้วก็เนาะ เว้าแล้วก็ชนกันหลายก็ซื้อยาก เราก็ พิจารณาดีๆเบิ่งดีๆ มันก็บ่มีไผรู้จักคนดอก เลขอิหยังไปออกศูนย์หนึ่งสองจั่งซั้น โอ้ย แม่นจับให้ก็บ่มีคนเอาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสิไปซื้อ อั่น สิบสองอยู่ผู้ใดสิซื้อ ร้อยปีสี่ชาติมันก็บ่ออกจักเทื่อ อันโสขี้ร้ายนี่ออกกัน สามหนึ่งหนึ่งสามมันก็ยังว่าสิถูกอยู่เนาะพี่น้อง อันนี้ออกหนึ่งสองมานี่แหมโอ้ย มันรู้ ฮอด นิสัยเราว่าสิซื้อตัวใด มาเว้ามาโอ้ยอุกอังพี่น้องเอ้ย เบิดหลายคือกัน โดดซักใส่ว่ามันโดดซักสอง ตัว ว่ามันถือกว่ามันพ่อไว้ มันบ่แม่นซะแล้วพี่น้องเอ้ย เอางวดนี้ก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะ อันก็วิเคราะห์เอาก็เบิ่งเอามักบ่มักบ่ชอบออกให้ก่อนหมู่ล่ะ เดี๋ยวก็สิว่า ลงซ่าก็สิไปลอกผู้นั้นผู้นี้ อันซนบ่ซนนั่นอันนี้เป็นเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งเนาะแล้วแต่พิจารณาเอาเด้อพี่น้อง อ่าเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ก็บ่โชคบ่หมานคือกันล่ะพี่น้องเจ็บคือกันพี่น้อง เจ็บเจ็บ เอา สู้ต่อแก้มือใหม่ ก็เล่นเพลาๆลงอย่าไปโหมหลายพี่น้องมัน ทุนก็อยากเบิดแน่แล้วล่ะ มันก็บ่มีแรงสิสู้แล้วเล่นยากหวย ซุมื้อนี้ เล่นจั่งใดก็เขาเอาหนีเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เอา ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ ไปเบิ่งหวยครับ อ้าว นั่นแหละหวยงวดนี้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อย่าว่าเลขบ่งามเด้อ มันก็บ่งามจักงวดดอกที่มันออกมาเฮ็ดเสี้ยนเฮานี่น่ะ พิจารณาเอา เลขบ่งามบ่งามจักงวด มันได้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันสี่ก็บ่มักจักเทื่อดอกมันบัดเด่นแหมงวดนี้แหม ก็เลยว่าโอ้ ห่ามันมาก็เลยสิบ่ถูกก็ก็เลยเอาตามตามสูตรนั่นล่ะได้ตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ พยายามเบิ่ง เลขวิ่ง จับคู่ จับคู่ก็พยายามพิจารณาเอาบ่มักก็จับเอาใหม่พี่น้อง บ่มีไผรู้จักคนดอกว่าเลขมันสิออกตัวใดจับตัวใดเนาะเอา เขียนเอาแคปเอา ตัวมักตัวชอบ คิดว่า สี่นี่ สี่เด่นเด้พี่น้อง สี่นี่เด่นอยู่ มันสิมีเด่นสามตัว สี่ศูนย์สองมันสิมีเด่น ก็เลยบ่กล้าเอาสี่มาเป็นตัวเด่น ก็เลยเอาสอง แต่ว่าศูนย์นี่เด่นกว่าหมู่ ให้เบิ่งเอาพิจารณาเอา ว่ามาอีกอะงวดเนี่ย สี่ บ่เคยจับสี่จักเทื่องวดนี้จับสี่พี่น้อง สี่มาแรงเบิ่งมันสิแม่นบ่ มันสิแม่นความเจ้า คือความคิดเจ้าของบ่ เอา พิจารณาเอาพี่น้อง บ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังบ่มักก็ผ่านพี่น้อง เอา สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง ให้โชคๆมั่นๆ ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเบิดหนี้เบิดสิน ปังๆสุคนเด้อพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ